ก็มีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วในการลบเงาของอดีตเจ้าอาวาสทั้งภาพถ่ายและป้ายประกาศเชิดชูเกียรติต่างๆของท่านเคยติดอยู่ทั่วบริเวณวัดก็ถูกปลดลงในชั่วข้ามคืนกิจกรรมเชิงพาณิชย์บางอย่างภายในวัดก็ถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างเช่นการเร่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวซื้อธูปบูชาราคาแพงหรือการเรี่ยไรการบริจาคเงินก้อนใหญ่ที่เคยมีเป็นประจำก็พลอยหายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างเงียบๆคือนอกจากนี้จำนวนผู้เยี่ยมชมเข้าวัดก็ลดลงอย่างน่าตกใจแม้ว่าวัดอ่ะจะอยู่ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวก็ตามนะก็คาดว่าสิ่งนี้เป็นผลกระทบด้านลบต่อภาพลักษณ์และความนิยมของวัดหลังจากที่ข่าวฉาวมันแพร่ออกไปอ่ะแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะวันที่อัดคลิปอยู่เนี่ยเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินท่านเนี้ยกำลังถูกสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้นจากทางการของจีนอยู่ก็คือยังไม่ได้ถูกตัดสินโดยศาลทางวัดเส้าหลินเองอ่ะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกนะคือเมื่อเจ้าอาวาสคนเก่าอ่ะถูกสอบสวนแล้วก็ต้องยุติบทบาทวัดก็ได้แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ทันทีนั่นก็คือซื่อหยินเลอร์พระรูปนี้ขึ้นชื่อว่ามีวิถีชีวิตเรียบง่ายเน้นการปฏิบัติธรรมและการทำการเกษตรมากกว่าการบริหารธุรกิจผู้คนจำนวนมากก็ตั้งความหวังว่าเจ้าอาวาสคนใหม่ที่ชื่อซื่อหยินเลอร์เนี่ยจะนำวัดเส้าหลินกลับคืนมาสู่เส้นทางที่มุ่งสู่จิตวิญญาณมากขึ้นและก็ลดทอนภาพลักษณ์วัดการค้าลงบ้าง